คุณจะเชื่อหมอไหมถ้าหมอจะบอกว่าเฟรนช์ฟรายกับไก่ทอดที่คุณชอบกินเนี่ยจริงๆแล้วมันคือสาเหตุอันดับหนึ่งเลยในการทำให้เกิดริ้วรอยฝ้ากระและหน้าแก่ก่อนวัยน้ำมันพืชที่อยู่ในของทอดเหล่านี้จะฝังอยู่ในผิวและเซลล์ของคุณได้นานกว่า หกร้อย วันเลยนะครับแสงแดดและน้ำตาลคือศัตรูอันดับหนึ่งของการทำให้เกิดผิวแก่ แต่จากงานวิจัยล่าสุดนะครับของ Journal of Investigation Dermatology นะครับพบว่ากรดไขมันโอเมก้า หก จากน้ำมันพืชกลั่นนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำมันพืชถั่วเหลือง น้ำมันข้าวโพด น้ำมันพืชคาโนล่าทำให้เกิดการอักเสบเรื้อรังครับที่สะสมอยู่ในร่างกายของเราได้นานกว่าน้ำตาลมากหลาย ๆ เท่าเลย ตัวอย่างที่เราเจอบ่อยก็คือการกินของทอดทุกวันทั้งที่เลี่ยงแดดเลี่ยงของหวาน แต่ทำให้ผิวเหี่ยวโทรมได้ทั้งหมดนี้เป็นเพราะว่าเจ้าไขมันเลวครับหรือเจ้าโอเมก้า หก ที่มันมาจากน้ำมันพืชที่เราทอดอาหารโดยเฉพาะยิ่งอาหารทอดซ้ำๆนะครับมันไปสะสมตามผิวหนังของเราแทนที่จะเป็นไขมันดีที่เราต้องการให้มันไปอยู่ที่ผิวเราเพื่อที่ให้ผิวเราดูชุ่มชื้น และเป็นวัตถุดิบสำคัญในการสร้างฮอร์โมนเพศและฮอร์โมนต่างๆทั่วร่างกายของเรา สิ่งที่ตามมาก็คือทำให้ริ้วรอยมาไวขึ้นฝ้ากระเข้มขึ้น ผิวหมองดูโทรมและสำคัญยังเพิ่มความเสี่ยงโรคเรื้อรังต่างๆมากมายไม่ว่าจะเป็นโรค วิธีป้องกันทางออกครับตั้งใจฟังดูดีหนึ่งครับคือเลี่ยงการใช้น้ำมันพืชเหล่านี้ในการทอดครับไม่ว่าจะเป็นน้ำมันถั่วเหลืองน้ำมันคาโนล่าน้ำมันข้าวโพดนะครับผมและเปลี่ยนมาใช้น้ำมันรำข้าวแทนสองครับคือกินไขมันดีเข้าไปทดแทนครับเพื่อไปต้านฤทธิ์ของไขมันเลวเหล่านี้ครับไม่ว่าจะเป็นการกิน fish oil ครับได้วันละ หนึ่งพัน ถึง สองพัน มิลลิกรัมสองคือกินน้ำมันมะกอกครับเป็นตัว extra virgin oil ครับกินวันละ หนึ่งถึงสอง ช้อนโต๊ะนะครับสามครับคือการเติมอาหารเสริมที่ช่วยในการชะลอวัยที่มีงานวิจัยรองรับว่าช่วยฟื้นฟูเซลล์และป้องกันการเสื่อมของร่างกายคุณไม่ว่าจะเป็นหนึ่งโคเอนไซม์ คิว เท็น เป็นตัวสำคัญในการเติมพลังงานให้กับเซลล์ของคุณลดความเสื่อมของเซลล์สองครับคือ resveratrol ครับช่วยลดน้ำตาลในเลือดช่วยกระตุ้นยีนหน้าเด็กที่ชื่อว่า sirtuin ยีนสามครับคือ Pycnogenol ตุ้นคอลลาเจนนะครับทำให้ผิวดูกระจ่างใสผิวอมชมพูสำคัญเลยช่วยลดฝ้าได้เป็นอย่างดีมากๆช่วยลดอาการวัยทองสี่ครับคือกลูตาไทโอนครับกลูตาไทโอนนี้นอกจากจะช่วยผิวขาวแล้วยังเป็นสารชะลอวัยอีกตัวหนึ่งนะครับเพราะทำหน้าที่ในการขับสารพิษที่ตับของเรานะครับช่วยในการขับของเสียและสำคัญเลยช่วยในการดีท็อกซ์เซลล์ให้กับร่างกายของเราเป็นอย่างดีมากๆข่าวดีคือถ้าคุณเริ่มปรับพฤติกรรมการกินนะครับผิวคุณจะดูกระจ่างใสขึ้นภายใน หนึ่งถึงสอง เดือนคุณสามารถย้อนวัยได้เสมอครับถ้าคุณเริ่มปรับการกินแต่วันนี้อยากได้คำแนะนำในการกินอาหารเสริมที่ถูกต้องนะครับพิมพ์ไว้ที่ใต้โพสต์นี้ได้เลยนะครับว่าผิวใสครับผมหรือทักข้อความหาทางแบรนด์ ดี อาร์ โอ ได้เลยครับมีทั้งหมอและผู้เชี่ยวชาญคอยตอบคำถามคุณอย่างตั้งใจครับเสมือนคุณทุกคนคือคนในครอบครัวของเราครับ
ถ้าคุณไม่มีเวลาวางแผนหลายขั้นตอนแบบนี้ผมรวมทั้งหมดไว้ให้แล้วใน สอง สูตรลับของ D R O นูตาพรามฟื้นฟูพลังเซลล์ ช่วยให้ร่างกายมีแรงทุกวัน พิกโนติก้าช่วยให้หน้าใส ลดฝ้า เสริมผิวให้เด็กอีกครั้ง ลูกค้าหลายคนทักว่ารู้สึกกลับมาเป็นตัวเองตอนอายุ สามสิบ อีกครั้ง แถมบางคนซื้อซ้ำกว่า สิบสอง ครั้ง อย่ารอให้ร่างกายพัง แล้วค่อยดูแลกดที่ตะกร้าใต้โพสต์หรือทักหาทีมงาน D R O ได้เลยครับ เพราะพลังและความอ่อนเยาว์เริ่มได้วันนี้